ต้องดูนะผมยิงได้ปะวะลองดูกัน เรียบร้อย <laughs> นี่ไง เอ้ยนี่ไงได้อยู่ครับแรกไปฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietกับอีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็เกม War Thunder นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับรถ missile ของประเทศจีนกันบ้างนะครับผมพอดีว่าผมเห็นคือไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเจ้าเมฟิสโตไงแต่ที่ว่าผมเองเนี่ยยังไม่ได้ปั่นสายวิจัยของฝรั่งเศสไปไกลสักเท่าไหร่ไงแต่ที่ว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ย <laughs> มันดันคล้ายๆกับเจ้าเมฟิสโตนะแต่พอดีว่าผมไปดูระบบอาวุธของพี่แกมาเนี่ยผมว่าเฮ้ย มันดีกว่าเจ้าเมฟิสโตอีกนี่หว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดมาเลยนะผมลองเล่นดูนะฮะดูซิว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับผมโอ้โหจากการที่ผมแบบไปได้ปลดอุปกรณ์มาใช่ไหมก่อนที่จะมาทำคลิปอะลองเล่นดูสักหน่อยผมเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับพวกรถ missile สักเท่าไหร่เงี้ยพอดีว่าเล่น control ไม่ค่อยเก่งซึ่งเพราะว่าไอ ATGM ทั่วๆไปเนี่ยเวลายิงไปเนี่ยมันกระสุนไอตัว missile เนี่ยมันจะย้อยลงก่อนใช่ไหมแล้วค่อยค่อยขึ้นมาซึ่งบางทีมันก็อาจจะเป๋ๆบ้างอะไรผมเองก็กะไม่ค่อยถูกบางทีก็กะต่ำเกินไปยิงไปปุ๊บมันตกพื้นระเบิดข้างหน้าเนี้ยยิงไม่โดน <laughs> แต่ที่ว่าไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ยคือมันเป็น missile หัว tandem นะครับผมคือเวลาเรายิงไปเนี่ยมันก็แบบไปแบบตรงๆนะผมอาจจะมีสวิงบ้างนิดหน่อยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือแบบไปตามไม่นี่ครับผมไปตามเมาส์นะฮะ ตอนช่วงแบบไอ้แรกๆมันก็อาจจะเป็นเป๋ๆนิดนึงแต่พอสักพักนึงเนี่ยมันอยู่ตัวเนี่ยมันก็คือบินตรงแด่วเลยนะครับผมมันก็ได้ง่ายอ่ะได้ง่ายหน่อยอ่ะถ้าเทียบกับไอ้ ATGM ทั่วๆไปที่แบบยิงไปแล้วก็ไอ้ลูกมันย้อยลงนิดนึงแล้วค่อยบินขึ้นเนี่ยผมว่ามันดีกว่าเยอะเลยอะ <laughs> อ่ะเราก็จะมาลงรายละเอียด detail กันเลยนะผมดูซิว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะมาลงรายละเอียด detail กันเลยนะครับผมก็รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อว่า AFT09 นะผมก็จะเป็น tank destroyer จากประเทศจีนประเทศอยู่ที่ 9.0 นะครับผมระบบอาวุธของเจ้า AFT09 เนี่ยก็จะมีทั้งหมดมีทางด้านของตัว ATGM ทั้งหมด 4 ท่อนะครับผมใน1 magazine นะฮะคือ ลูก missile เนี่ยที่บรรทุกมาได้เนี่ยมีทั้งหมด 12 ลูกนะครับผมไอจะอยู่ในตรงตัวท่อยิง missile เนี่ยไอ4ท่อเนี่ยก็คือ1 mag 1 mag 4 ลูกแล้วก็บรรจุอยู่ในรถเนี่ยอีก 8 ลูกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3 mag นะฮะให้ยิงนะครับ ซึ่งเรา ไม่สามารถเปลี่ยน magazine ระหว่างทางได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยิง missile ทิ้งให้หมดนะฮะก่อนที่จะโหลดกระสุนใหม่นะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึงนะแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่อะด้วยความที่ว่าอัตราการเจาะเกราะของเจ้าลูก missile เนี่ยมันสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ one shot เนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับผมคือรถถังเนี่ยมันกันไม่ค่อยอยู่นะฮะขอแค่ยิงโดนนะครับผม วงเล็บว่าขอให้โดนตรงส่วนสำคัญนะถ้ายิงไปแบบโดนส่วนที่ไม่สำคัญเนี่ยก็บางทีมันก็อาจจะทะลุไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล็งให้ดีๆแล้วกันนะครับผมเอาละมาเราก็จะมาพูดถึงกันต่อเลยนะครับผมก็ความเร็วในการปลดปล่อยของเจ้า AFT09 เนี่ยจะอยู่ที่ 11.6 องศาต่อวินาทีนะผมมุมกดจะอยู่ที่ -10 นะครับผมมุมเงย 10 องศานะฮะก็มุมกดก็ถือว่าดีเลยนะผมมุมกดดีมากนะฮะแต่มุมเงยก็อาจจะดูน้อยๆไปหน่อยนะครับผม มันก็อาจจะแบบเงย missile ไปยิงเขาเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ผมคิดว่าใช้แค่มุมกดเนี่ยก็พอเล่นได้แล้วนะมุมเงยนี่ก็อาจจะใช้ในบางกรณีแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราก็จะเล่นอยู่แนวหลังไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่อัตราการ reload จะอยู่ที่ 15 วินาทีนะครับผมคือเวลาเรายิงไปเนี่ยแล้วเปลี่ยน magazine เนี่ยมันใช้เวลาในการเปลี่ยน magazine นานอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเลยกันนะครับผมในระหว่างเปลี่ยน magazine นะฮะ เกราะตัวถังด้านหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ 20มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะอยู่ที่ 10มิลลิเมตรนะฮะด้านหลังจะอยู่ที่ 8มิลลิเมตรนะครับผมคือเรื่องของเกราะเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมว่าคือเกราะของเจ้า AFT09 เนี่ยมันกันพวกปืนกล ไอ้ 12.7 เนี่ยบนหัวรถถังเนี่ยมันอาจจะกันได้ในระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปโผล่ตัว <laughs> เพื่อจะไปรับกระสุนไอ้ 12.7 มิลลิเมตรไอ้บนป้อมของรถถังดีกว่านะครับผมอย่าไปเสี่ยงดีกว่าครับมันอันตรายนะคือถ้าเกิดเราโดนไอ้กระสุนเนี่ยยิงทะลุมาโดนบนยิงตายนี่คือเรียบร้อยนะครับผมรถถังมันบางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามอยู่แนวหลังคอย support เพื่อนแล้วกันส่วนบนป้อมเนี่ยก็คือไม่มีเกราะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปถามหาเรื่องการกันกระสุนนะฮะคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราโดนปืนกล 12.7 เนี่ยยิงตรงท่อ ATGM เนี่ยบางทีมันก็อาจจะระเบิดคารถได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับผมผมเคยโดนแล้ว <laughs> ประจำด้วยผมเนี่ย <laughs> มาเราก็จะมาดูทางด้านของระบบอาวุธกันบ้างนะผมซิว่าเจ้า AFT09 เนี่ย missile มันจะโหดแค่ไหนนะครับผมเอาละมาเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะผมก็เจ้า missile ของเจ้า AFT09 เนี่ยก็จะเป็น missile ขนาด 152มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็มีอัตราการเจาะเกราะสูงสุดจะอยู่ที่ 1,200 มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยผมเป็นหัว tandem นะฮะเจาะเกราะแบบ 2 ชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการเจาะเกราะเนี่ยมันสูงแน่นอนนะครับผม แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 29 กิโลกรัมนะครับผมความเร็วของ missile จะอยู่ที่ 305 เมตรต่อวินาทีนะครับผมแล้วก็ระยะการยิงสูงสุดจะอยู่ที่ 5.5 กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าโอ้ไกลมากๆเลยนะฮะแต่เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ยิงไกลถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าจากการที่ผมเล่นมานะอย่างมากสุดก็ประมาณ 1-2 กิโลอ่ะคืออันนั้นคือไกลสุดแล้ว <laughs> ก็จริงๆนะมันไม่แบบมันไม่ได้กว้างถึงขนาดแบบยิงกันที 4-5 กิโลอ่ะ จากการที่ผมเล่นมานี่ก็คือแบบแค่ประมาณ 600-700 เมตรก็ประมาณนี้แหละมันไม่ไกลขนาดนั้นแต่ก็โอเคอยู่ครับผมถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ อ่ะก็ถือว่า missile นี่เทพเลยนะผมใครที่อยากได้ไอ้รถ missile ที่มีอัตราการเจาะเกราะสูงๆเนี่ยก็อย่าลืมลองเล่นดูนะผมแล้วคุณผู้ชมเนี่ยผมว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแหละใครที่ชอบเล่นพวกรถ missile เนี่ยโอ้โหอัตราการเจาะเกราะขนาดนี้โอ้โหสบายๆมาแล้วก็จะมาพูดถึงกันต่อนะครับผม พลทหารมีหมด4คนด้วยกันนะผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 13.8 ตันนะครับผมกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 320 HP นะผมความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเรื่องอัตราเร่งนี่ผมว่าสบายหายห่วงนะผมเรื่องความคล่องตัวเนี่ยสบายๆครับผมคือเดินหน้าเนี่ยเร็วแน่นอนนะผมแต่ถอยหลังนี่ช้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูดีๆแล้วกันนะครับผมว่าจะถอยหลังว่ายิงเนี่ยมันค่อนข้างจะถอยหลังช้าไงบางทีเนี่ยเขาอาจจะเล็งปืนรออยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระวังตรงส่วนนี้นะครับผมคือเรื่องของความเร็วในการถอยหลังนะฮะ แล้วก็เรื่องความเร็วในการหมุนป้อมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคือหมุนป้อมเนี่ยมันถามว่า 11.6 เนี่ยมันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอ่ะ มันก็แบบค่อยๆหมุนน่ะมันก็ยังดูช้าๆอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าก็คือแบบพยายามฟังเสียงแล้วก็ดูสถานการณ์ดีๆนะผมว่าควรจะโผล่ไป ยิงเขาไอตอนไหนนะครับผมก็ขอให้ระวังตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของความบางนะผมก็ที่เป็นอีกหนึ่งปัญหานะผมที่ผมโดนประจำเลยคือโดนปืนกลบนหุ่นป้อม บนป้อมเนี่ยของพวกรถถังเนี่ยยิงเข้าไงไอ้พวกปืนกล 12.7 เนี่ยโอ้โหโดนยิงตายประจำเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ระวังตรงส่วนนี้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องบินที่มันสอยเราแบบง่ายๆนะผมว่ารถมันบางๆ <laughs> ก็ระวังอยู่ประมาณ4อย่างแหละก็คือไอ้การถอยหลังที่ช้าแล้วก็หมุนป้อมช้าแล้วก็ไอ้ความบางของตัวรถถังแล้วก็ระวังเรื่องของอากาศยานที่รอจ้องจะสอยเราอยู่เนี่ยก็ระวังอยู่4อย่างนะครับผมที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดใครถนัดเนี่ยก็คือสบายๆนะผมก็คือไม่มีปัญหานะฮะเอาละมาเราก็จะไปดูส่วนของ gameplay กันเลยนะครับผมดูซิว่าเจ้า AFT09 เนี่ยประสิทธิภาพในการสู้รบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชมจะชอบหรือเปล่าก็ดูคลิป gameplay เนี่ยแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบดูนะผมไปชั่งใจดูนะฮะว่าเอ้ย เราจะเล่นคันนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะ skip ไปเล่นคันอื่นดีก็อันนี้เป็นทางเลือกนะครับผมแต่ผมก็สามารถ confirm ได้นะว่ามันสามารถเล่นได้จนถึง top rank เลยอ่ะคืออัตราการเจาะเกราะของลูก missile เนี่ยมันโหดมากแต่ทีนี้ว่าคือเราจะไอยิงเข้าได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เพราะว่าไอ้รถถัง rate สูงๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าระบบ IRCM นะผมที่คอยก่อกวนสัญญาณของตัว missile นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดไอ้รถคันไหนเนี่ยมีตัวก่อกวน missile เนี่ยก็ไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยก็อาจจะ แบบ หงอยไปนิดนึงนะ ก็หงอยไปในระดับนึงไงเพราะ missile มันเป๋ไงถ้าเกิดไอเรา control ไม่ดีมันก็จะบินไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังตรงส่วนนี้ด้วยแล้วกันแต่มันสามารถเจาะได้ถึง top rank อ่ะแต่ missile มันโหดจริง อ่ะเราก็จะไปดูส่วนของ gameplay กันเลยนะผมปะไปลุยกันเลยเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเอาละมาเราก็รีบไปที่จุดซุ่มของเราเลยนะฮะดูซิว่าเราจะดักยิงใครได้หรือเปล่านะครับผม เรื่องความเร็วก็หายห่วงนะครับผมก็ไอประมาณพวกล้อยางนั่นแหละครับคือมันความคล่องตัวมันก็สูงอยู่แล้วแต่จะมีปัญหาเรื่องการถอยหลังนี่แหละเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นปัญหายังไง <laughs> เอาละมาแล้วก็มาตั้ง missile รอนะผม เอาละมาฟึบ drift นิดนึง นี่ครับผมเห็นป่ะถอยหลังช้าอยู่นะ ความเร็วการถอยหลังก็ประมาณ-8นะผม ก็ถือว่าช้าอยู่นิดนึง ถ้าใครที่แบบพอทนได้เนี่ยก็ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ เพราะว่าโผล่แบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงนะครับผมเพราะว่ามันเห็นทั้งคันนะฮะโอ้โหแล้วเราจอดเป็นเป้านิ่งซะด้วยไง เอ้าเพื่อนโดนยิงนะครับผม เราไม่โผล่นะฮะ เพราะว่าเราดักยิงตรงโซนนี้เนี่ยผม โผล่ไปเนี่ยเราอาจจะโดนเขาได้ยิง โผล่ไปเราอาจจะโดนเขายิงแบบฟรีๆก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบนะครับผม มีไหม ไม่มีเหรอ แต่มีคนดักอยู่แน่นอนนะเนี่ยเห็นอยู่ เพื่อนยิงแต่ยังอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ เอาเรียบร้อยนะครับผมระเบิดนะฮะ ได้มาหนึ่งนะฮะได้มาหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมได้มา1 คิวนะฮะ <laughs> ได้มาแบบงงๆด้วย <laughs> วิ่งผ่านไปเฉยเลยอาจจะโฟกัสแต่เพื่อนไงลืมโฟกัสเรา แต่ก็โอเคครับก็ได้อยู่ แต่ความเร็วการหมุนป้อมก็มันก็พอประมาณนั่นแหละมันก็เห็นป่ะมัน ก็ไม่เร็วมากนะมันก็ประมาณนึงครับผมกลางๆอ่ะ มันไม่ได้แบบไอหันปุ๊บยิงได้ปั๊บเลยแบบเนี้ยมันไม่แบบนั้นครับผมมันก็ค่อยๆหันนะฮะ ถ้าใครที่ทนเรื่องของความที่หมุนป้อมช้าของรถไอพวกรถถังของจีนกับรัสเซียได้ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาในการเล่นนะ เพราะว่าพวกรถถังรัสเซียกับรถถังจีนมันก็หมุนป้อมช้าแบบนี้แหละ โอเคมาเดี๋ยวเราเปลี่ยน position ครับ เราเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะก็ได้มา1คิวแล้วเปลี่ยนที่ครับบ้าง เพราะว่าแนวหน้าโซนจุด A นี่จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอเปลี่ยนที่ดูนะฮะ เอาละไหนดูหน่อยเพื่อนเรามาเอาเพื่อนแตกไปแล้วนะครับผมไปโดนยิงแตกไปนะฮะโซนนี้นะฮะ เอาจุด A โดนยิงไปแล้วครับ ทำไมเพื่อนเราหายหมดเลยอ่ะ มีรถถังมา หลังเราครับ เรียบร้อย แหมเข้ารูมาแบบนี้ <laughs> มีครับยังมีอีกยังมีอีก นี่ไง นี่ไง เอา missile ไปกินอร่อยเหาะปะล่ะ เอาละครับผมตอนนี้จุด A โดนยึดไปแล้วนะฮะ เอาละครับตรงนี้มีนะฮะ เพื่อยิงแตกแล้วนะครับผม เอาละครับค่อยๆไปครับ เดี๋ยวรอไป support เพื่อนนะฮะ ไหนดูหน่อยซิ มีศัตรูไหมเอ่ยแต่เราก็ลำบากนะเพราะว่า แนวหน้าเราเริ่มไม่เหลือแล้วอะ เราต้องค่อยๆไปครับหาที่เล่นนะฮะ เฮ้ยเจอแล้ว ยิงได้ไหม
Nope.
โอ้ ย ยิงไปเมื่อกี้ missile มันตกพื้นแล้วมันระเบิดโอ้จบแล้ว โอ้ว่าจะยิงได้แล้วเรียบร้อยดีไงโดนเต็มๆเอาโดนกระสุนระเบิดนะผมเอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับเกมที่2กันเลยนะผมกับด่านเดิมนะเพิ่มเติมคือเปลี่ยนโหมดเฉยๆ <laughs> ดูซิว่าไอเกมที่2เนี่ยเราจะสอยทางฝั่งข้าศึกได้สักกี่คันนะครับผมอ๋อใช่ผมลืมบอกไปนะฮะว่ากล้อง thermal ของเจ้า AFT09 เนี่ยกล้อง thermal มันเป็นกล้อง thermal Gen 1นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองไกลๆเนี่ยภาพมันเบลอแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ พยายามแบบถ้ามันไกลจัดๆก็ใช้สายตาตัวเองมองนะฮะอย่าไปใช้กล้อง thermal ก็มันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนั่นแหละนะครับ ผมเห็นแล้ว เราก็โผล่มาอยู่นะ น่ะเห็นปะ ต้องดูนะผมยิงได้ปะวะลองดูกัน เรียบร้อย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหหัวบินไปเลย <laughs> ผมว่าเอ๊ยิงได้ป่าวะ ลองดูแล้วกันตุ่มเรียบร้อยนี่ยังไงได้อยู่ ยิงรอดรูนะฮะยิงรอดรู นู่นเห็นได้เห็นได้ได้ เล็งรอครับ
Nope.
ไม่โดน
Nope.
ได้อยู่ครับ เดินหน้ามา reload นะฮะ reload reload เอาเรียบร้อยเพื่อนยืนแช่งั้นก็เสร็จสิครับ มันจุกกระสุนครับมันจุกกระสุน อ๋อเขาอยู่ล่างเหรอเขาอยู่ตรงข้างล่างนะฮะตรงนั้นเรายิงไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เอาละครับถอยหลังนะฮะ ไหนดูหน่อยสิมีไหม เราค่อยถอยครับเอายิงไปเรียบร้อยได้ไม้หนึ่งครับ สวยงามครับสวยงาม เอาละตอนนี้ก็สกอร์ทีมเราเนี่ยจะกำจัดรถถังฝั่งศัตรูได้เยอะกว่านะฮะ มีศัตรูอยู่ทางขวาผมโป่งมายิงผมจะโดนยิงเปล่าว่าเสียวอยู่กันอ่ะลองดูหน่อยกัน มันต้องเสี่ยงหน่อยอ่ะ ได้มาอีกหนึ่งครับผม โอ้โหยิงอิ่มๆนะฮะ เฮ้ยสนุกกว่า เฮ้ยโคตรสนุกเลย <laughs> โอ้โห missile เจ้าโหดขนาดนี้โอ้โหยิงโคตรมัน เดี๋ยวผมยิงอีกสักไอ้นี่กันนะฮะยิงให้หมดแม็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปนี่ครับ ไป reload กระสุนนะ มีใช่ไหม นี่ไง โดนยับยับยิงยับยับเลยผมอะ เสียงอะไรอะ โอ้โห แหมเมื่อกี้ตัวหลังติดเสาเกือบไปแล้วเขาน่าจะกำลังโหลดกระสุนอยู่ใกล้เสร็จแล้วแหละ โดนเต็มๆเลยเป็นยังไงล่ะเมื่อกี้ ได้อยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปโหลดกระสุนเลยดีไหม เดี๋ยวนะมีไหมเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น โน่น นี่ไง เรียบร้อยโหลดกระสุนครับโหลดกระสุนบรรจุกระสุนนะฮะโอ้โหยิงโคตรมันอะ <laughs> จังหวะมันได้นะฮะจังหวะมันได้อ่ะ บรรจุกระสุนใหม่ครับ8ลูกน่าจะพออยู่
Nope.
อุ้ย มุมไม่ได้ครับเอาใหม่ นี่ไงได้อยู่ครับ เฮ้ยตรงนู้นเหรอ ด้านข้างเริ่มมานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใช่ป่าวะเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นคนวิ่งผ่านไปอะ
A few moments later.
อ่ะรอครับ เหมือนมีคนวิ่งผ่านปะ เขาได้เห็นเรานะ แล้วให้ตายเถอะ จะไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย <laughs> ผมนี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย อ่ะติ๊กบอกเพื่อนก่อนครับ เนี่ยเสียงเครื่องอยู่หลังนี้แน่นอนอ่ะ อ่ะรอครับ เฮ้ยยิงไปเอ้ยได้อยู่เมื่อกี้มันปิง <laughs> แต่ก็ตายอยู่ครับแรกได้อยู่ <laughs> เกือบไปแล้วนึกว่าไม่ได้โอ้โห เอาละครับผมมาเราก็มาอยู่กับตาสุดท้ายกันเลยนะฮะในวันนี้ดูซิว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเราจะสอยแบบรัวๆได้เหมือนตาที่2หรือเปล่านะครับผมโอ้โหตาที่2นี่คือมันมากนะฮะผมนี่สอยยับยับอ่ะ <laughs> คือพี่สายมันโหดจริงนะครับผมเปิด thermal ครับ แต่มุมแบบนี้ก็ยิงยากอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดรถเขาเร็วๆอ่ะเขาจะวิ่งผ่านไปแบบสบายๆอ่ะ ใครที่แบบจะแว้นไปยึดจุดสี่อ่ะ ถ้ารถเร็วอ่ะมันจะยิงยากครับผมแบบเนี้ยเห็นป่ะ มันจะยิงยากครับ คือรถ missile มันต้องเป็นรถที่เอาไว้ใช้ยิงทีเผลออ่ะ ถ้ายิงแบบเมื่อกี้มันยากครับ โผล่ไปไม่เจอนะ เอ้ยโน่นโน่นโน่น เออเรียบร้อย แหมโผล่มาแบบนั้นก็โดนสิครับ <laughs> แล้ว missile เราจ่ออย่างโหดด้วยไงโอ้โหโดนเต็มๆจุกไปเลยสิ อ่ะรอก่อนครับ โดนอยู่ครับ ขอบแมปนะฮะ ถอยมาซ่อมก่อนครับ อ่ะถอยมาซ่อมก่อนครับโอ้โหโดนยิงมาเมื่อกี้ อ่ะซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อม ผมเห็นแล้ว แต่ทีนี้ว่า เราน่ายิงเขายากนะฮะ เอาละครับประจุ missile นะฮะ มุมเขาโผล่อ่ะโผล่แค่นิดเดียวครับเราจะสอยเขายาก อ้าวแต่เพื่อนเรา เอาอากาศยานมาช่วยนะฮะ ผมเห็นแล้ว ตรงนู้นนะ ติ๊กบอกเพื่อนนิดนึง ประมาณนี้ เนี่ยเราต้องระแวงตรงเนี้ยเพราะว่าเขาโผล่มาเขายิงท่อ missile เราได้ไงผมก็เสียอยู่เหมือนกัน เพื่อเราพยายามซัดอยู่นะฮะ เหมือนจะแตกแล้วป่ะตรงนู้น นี่ไงอัดไปครับ อีกลูกหนึ่ง เอา อ่ะยัดหัวครับ ฮะ เดี๋ยว อันเนี้ยแตกแน่นอน บรรจุกระสุนครับ เคได้อยู่เอาใหม่โหลดใหม่ครับ โหลดใหม่โหลดใหม่ เดี๋ยวเรา ไปเติมกระสุนหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอวิ่งไปเติมกระสุนก่อนครับเพราะว่า missile เราเหลือน้อยนะฮะ แต่จุด A นี่ยับเลยครับจุด A โดนหนักนะฮะโดนกดดันเกือบจะถึงบ้านแล้วครับช่วยเพื่อนยึดฐานก่อนครับเดี๋ยวเราจะนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะเติมลูก missile ครับ แม็กนึงผมกลัวว่ามันจะไม่พอไงเราก็ใช้เปลืองอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนครับว่าเราทำการบรรจุกระสุนอยู่ เพื่อนติ๊กบอกนะฮะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆจุด B ครับเดี๋ยวขอเติม missile ก่อน จะเติมให้เต็มเลยดีไหม เติมให้เต็มเลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งไปยาวๆครับ12ลูกนะฮะเต็มเปี่ยม โอ้ยเห็นแล้วอะแต่มุมไม่ได้อะ หลบก่อนนะฮะ เอ้ยนี่ไงได้อยู่ครับแรกไป <laughs> โอ้โห ปืนสั่นแบบนั้นยิงได้เหรอเนี่ย โอ้โหแล้วโดนพอดีด้วยไงโคตรสวย <laughs> เอาละครับผมจบกันแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า AFT09 นะครับผมรถ missile สุดโหดจากประเทศจีนนะครับผมที่มีอัตราการเจาะเกราะของลูก missile เนี่ยถึง 1,200 มิลลิเมตรนะครับผมแต่ทีนี้ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือเรื่องของความบางนะครับผมพี่แกนี่บางสุดๆเลยนะฮะ คือถามว่าบางมากไหมมันก็พอกันกระสุนได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ส่วนใหญ่ที่ผมตายเนี่ยผมว่าจะตายเพราะจากไอ้กระสุนปืนใหญ่มากกว่านะคือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอาปืนกลยิงหรอกครับคือเวลาเขายิงปืนใหญ่ใช่ไหมเขายิงไปแล้วเนี่ยเขาก็เอาปืนกลยัดนั่นแหละแต่ทีนี้ว่ามันก็พอทนได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ก็อาจจะทนได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังในการกระสุนพวกปืนกลขนาด 12.7 มากขนาดนั้นแล้วกันนะครับผมมันก็พอแบบอาจจะมีเด้งบ้างแต่ส่วนใหญ่มันก็อาจจะยิงเข้าอยู่นะก็อย่าไปคาดหวังเยอะ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็พยายามแบบแอบๆหน่อยแล้วกันครับผมคือพยายามดูมุมนะฮะว่ามุมไหนเนี่ยที่เราได้เปรียบเนี่ยเราก็พยายามเล่นแถวนั้นแล้วกันแบบดักมุมเพราะว่าตัวรถของเราเนี่ยมันยาวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพยายามโผล่ตรงส่วนที่มันตรงเป็นส่วนของท้ายป้อมอ่ะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามโผล่แต่ตรงตัวท่อยิง missile นะครับผมคือถ้าเกิดมุมที่เราสามารถโผล่แต่ตรงท่อยิง missile ได้เนี่ยก็เล่นไปเลยครับผมก็โผล่ไปเลยนะฮะแต่ก็ระวังอาจจะมีกระสุนยิงโดน missile บนหัวเราระเบิดคารถก็ได้นะผมเคยโดนอยู่ <laughs> คือเขายิงไอเนี่ยเขายิงปืนใหญ่มาใช่ไหมโดนท่อยิง missile ระเบิดตุ้มเรียบร้อยหายทั้งคัน <laughs> ก็ระวังด้วยแล้วกันผมก็เคยโดนอยู่อ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับผมสวัสดีครับ